ของวิเศษ ตอนดาบ เอ็กซ์คาลิเบอร์ ท่ามกลางยุคแห่งความวุ่นวายในอังกฤษ ผู้คนต่างเฝ้ารอผู้นำผู้แท้จริง มีดาบเล่มหนึ่งปักอยู่กลางหินใหญ่ ไม่มีผู้ใดดึงออกได้ คำทำนายกล่าวไว้ว่า ผู้ใดดึงดาบออกได้จะเป็นกษัตริย์โดยชอบธรรม อาเธอร์ เด็กหนุ่มสามัญธรรมดา เติบโตมากับพ่อมดเมอร์ลิน ระหว่างตามหาดาบให้พี่ชาย อาเธอร์พบดาบในหินโดยบังเอิญ เขาดึงมันออกอย่างง่ายดาย ท่ามกลางสายตาตกตะลึงของผู้คน ผู้คนเริ่มลือกันว่าเขาคือราชาแห่งโชคชะตา อาเธอร์ได้รับการสถาปนาเป็นกษัตริย์แห่งอังกฤษ แต่ในสงครามที่ดุเดือด ดาบเล่มนั้นหักลงกลางสนามรบ เมอร์ลินพาอาเธอร์เดินทางไปยังทะเลสาบศักดิ์สิทธิ์ หญิงสาวแห่งทะเลสาบปรากฏขึ้น พร้อมดาบเล่มใหม่ นั่นคือ เอ็กซ์คาลิเบอร์ ดาบแห่งเวทมนต์ที่ไม่มีผู้ใดต่อกรได้ ด้วย เอ็กซ์คาลิเบอร์ อาเธอร์รวมอาณาจักรและสร้างกลุ่มอัศวินโต๊ะกลม แต่เมื่อถึงวาระสุดท้าย อาเธอร์สั่งให้คืนดาบสู่ทะเลสาบ หญิงสาวรับดาบกลับสู่ก้นน้ำ และตำนานของอาเธอร์ก็ยังคงอยู่ตลอดกาล